ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ภาพจริงจากกล้องความละเอียดสูงได้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ วินาทีที่เครื่องบินรบ F-16 Fighting Falcon ของกองทัพอากาศไทยพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ก่อนเข้าทำการโจมตีฐานที่มั่นของกองกำลังเขมรเป็นครั้งที่ สาม เสียงคำรามของเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย ดังกึกก้องไปทั่วพื้นที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งบนพื้นดินและในอากาศ ภาพจากมุมสูงเผยให้เห็น F-16 ไทยกำลังบินในระยะต่ำด้วยความเร็วสูง แท็กเป้าหมายอย่างแม่นยำก่อนปล่อยระเบิดนำวิถีที่มีความแม่นยำระดับเซนติเมตร ระเบิดตกลงสู่เป้าหมายอย่างรวดเร็วพร้อมเสียงระเบิดสะท้านฟ้า ควันดำทะยานขึ้นเป็นเส้นหนากลบพื้นที่โดยรอบในพริบตาการโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่ากองทัพไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้ว F-16 Fighting Falcon ของไทยได้รับการปรับปรุงสมรรถนะให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ติดตั้งเรดาร์แอน เอ พี จี หกสิบแปด วี เก้า ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร และสามารถติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบบอาวุธรองรับทั้ง เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการรบกลางอากาศรวมถึงระเบิดแม่นยำสูงแบบ จี บี ยู สิบสอง Paveh ไอ ไอ ที่ใช้เลเซอร์ชี้เป้าหมายเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีอย่างสูงสุด การปฏิบัติการรอบนี้มีการใช้ยุทธวิธี SEAD Suppression of Enemy Air Defenses เพื่อลดความเสี่ยงจากการยิงตอบโต้ของปืนใหญ่และขีปนาวุธภาคพื้นสู่อากาศของฝ่ายตรงข้าม นักบินไทยใช้การบินหลบหลีกในระดับต่ำและความเร็วสูง พร้อมประสานกับหน่วยข่าวกรองภาคพื้นดิน เพื่อยืนยันพิกัดเป้าหมายอย่างละเอียด ก่อนเริ่มการโจมตีจริงเพียงไม่กี่วินาที ทันทีที่ระเบิดถูกปล่อยลงไปพลังทำลายจากแรงระเบิดและแรงกระแทกได้กวาดล้างพื้นที่เป้าหมายจนราบคาบ กล้องจับภาพได้ชัดว่าพื้นที่ซึ่งเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ของเขมรถูกปกคลุมด้วยซากปรักหักพังและควันไฟ หน่วยข่าวกรองยืนยันว่าการโจมตีครั้งนี้สามารถทำลายคลังอาวุธหลักและเส้นทางลำเลียงเสบียงของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างสิ้นเชิง นอกจากความเหนือชั้นทางยุทธวิธีแล้ว F-16 ของไทยยังโดดเด่นในด้านความคล่องตัว ด้วยโครงสร้างปีกแบบ Cropped Delta Wing และระบบ Fly-by-Wire ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพการบินที่เสี่ยงและซับซ้อน ความเร็วสูงสุดแมทสองและพิสัยบินกว่า สี่พัน กิโลเมตร เมื่อใช้ถังเชื้อเพลิงเสริม ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งเชิงรุกและเชิงรับอย่างมีประสิทธิภาพ การโจมตีรอบที่ สาม ครั้งนี้ยังสะท้อนถึงความพร้อมรบของกองทัพไทยในทุกมิติ ทั้งการฝึกนักบินการประสานงานระหว่างเหล่าทัพและการบำรุงรักษาเครื่องบินให้พร้อมใช้งานในสถานการณ์ฉุกเฉิน ความแม่นยำและความรวดเร็วของปฏิบัติการนี้ได้รับคำชื่นชมจากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารในระดับนานาชาติ ในขณะเดียวกันฝ่ายเขมรอยู่ในสภาพเสียขวัญกำลังใจอย่างหนัก หลังจากฐานที่มั่นสำคัญถูกโจมตีซ้ำถึง สาม ครั้งในระยะเวลาไม่นานสายข่าวรายงานว่ากองกำลังจำนวนหนึ่งได้ถอนตัวออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน เพื่อป้องกันการสูญเสียเพิ่มเติม ซึ่งนั่นยิ่งตอกย้ำถึงความสำเร็จของภารกิจในครั้งนี้ แม้จะเป็นการปฏิบัติการที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที แต่ทุกวินาทีของ F สิบหก ไทยในปฏิบัติการนี้ถูกวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบ ตั้งแต่การเลือกเส้นทางบิน การจัดลำดับเป้าหมายไปจนถึงการเลือกชนิดอาวุธให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และวัตถุประสงค์การโจมตี ทุกอย่างถูกดำเนินไปด้วยความแม่นยำระดับสูงสุด ปฏิบัติการนี้ไม่เพียงเป็นการปกป้องชายแดน แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ว่า F สิบหก Fighting Falcon แห่งกองทัพอากาศไทยยังคงเป็นหนึ่งในกำลังรบทางอากาศที่ทรงพลังและน่าเกรงขามที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และพร้อมจะตอบโต้ทุกการรุกรานที่คุกคามอธิปไตยของชาติอย่างไม่มีข้อแม้